เครียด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 สถานการณ์โควิดแบบนี้ การเงินการทองเป็นเรื่องสำคัญมากเลย ครั้นจะเจ็บป่วย นอนโรงพยาบาลเอกชน มีประกันสุขภาพก็ค่าห้องไม่พอ อย่างโรงพยาบาลเอกชนเดี๋ยวนี้นะ ค่าห้องตั้ง 5,000 แต่เรามีประกันสุขภาพ ค่าห้องแค่ 2,500 บาทเอง มันไม่พอมันจ่ายส่วนต่างอีกเยอะเลยทำไงดีฮะให้ไปใช้บริการโรงพยาบาลเปาโลเหรอโอ้ยังไงล่ะเหรอโรงพยาบาลเปาโลให้สิทธิ์สำหรับผู้มีประกันสุขภาพแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายทุกการรักษาและการผ่าตัดสำหรับลูกค้าที่มีประกันสุขภาพไม่ต้องจ่ายส่วนต่างค่าห้องพักเลยเหรอโอ้ดีจังเลยเพราะว่าค่ารักษาสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญไม่สามารถรอได้โรงพยาบาลเปาโล5สาขาที่ร่วมรายการโอ้เปาโลสมุทรปราการเปาโลพระประแดงเปาโลรังสิตเปาโลโชคชัย4และ5เปาโลเกษตรโอ้ดีจังพร้อมร่วมเคียงข้างดูแลสุขภาพคุณแม้ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยมาตรการการบริการที่ปลอดภัยยังคงมุ่งมั่นตั้งใจพร้อมให้การบริการรักษาดูแลไม่ว่าคุณจะป่วยด้วยโรคอะไรไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนเมื่อเข้ารับการรักษาบริการตรวจรักษาพยาบาลและต้องเข้ารับการรักษาเข้าพักณห้องผู้ป่วยในของโรงพยาบาลตลอดระยะเวลาช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 โอ้พฤษภามิถุนากรกฎาโอ้สิทธิ์ตั้ง90 วันข้างหน้านะฮะด้วยมาตรการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่าห้อง0 บาทมั่นใจด้วยมาตรการที่ปลอดภัยเข้มงวดทุกขั้นตอน0 บาทยังไงล่ะฮะก็ถ้าเกิดเรามีประกันสุขภาพที่ให้สิทธิ์ค่าห้องอยู่ที่ 2,500 บาทแล้วโรงพยาบาลเปาโลก็คิด 5,000 บาทในกรณีปกติสิทธิ์นี้ได้ทันทีครับไม่ต้องจ่ายส่วนต่างอีก 2,500 บาทเลยสำหรับห้องพักผู้ป่วยในประเภทห้องเดี่ยว standard ไม่คิดค่าใช้จ่ายเฉพาะหมวดค่าพักเท่านั้นนะครับไม่รวมค่าอาหารค่าบริการพยาบาลค่า service ต่างๆยังคิดอยู่นะครับอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องที่มีประกันสุขภาพด้วยนะครับแต่สำหรับท่านใดยังไม่มีประกันสุขภาพยินดีครับนัดยินดีให้คำปรึกษาเรื่องสิทธิประโยชน์ประกันสุขภาพค่ารักษาพยาบาลเต็มที่เลยและที่สำคัญช่วงนี้เรียนเชิญครับโรงพยาบาลเปาโลทั้ง5สาขายินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ